คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่ เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด Friend's เพื่อนรัก รักเพื่อน Chaotic Boy ข้อความถูกอ่านจากปลายทาง ทว่าไม่มีการตอบกลับ สองร้อยกว่าข้อความนับจากวันที่ไฟได้ทำสิ่งที่เลวร้ายกับเด็กผู้ชายคนหนึ่ง เด็กผู้ชายที่ก่อกวนเขา มาป่วนชีวิตเขามาตลอดเกือบสองเดือนแล้ว เฮ้ย ไฟนั่งถอนหายใจ มองไปยังโต๊ะข้างๆ ที่ตอนนี้ว่างเปล่า ไม่มีคนตัวเล็กมานั่งข้างๆแล้ว หลายวันแล้วที่กุมไม่ได้เข้ามาเรียนภาษา ไฟเองหวังว่าจะมาขอโทษคนตัวเล็ก แต่กุมกลับไม่มาเรียนหลายวันแล้ว
เออเออที่ตรงนี้มีคนนั่งไหมครับ
เสียงเอ่ยถามได้ดังขึ้นข้างๆ เออกุม ไฟรีบหันไปมองและยกยิ้มทันทีเพราะคิดว่าเป็นกุม แต่ว่าคนที่ถามกลับไม่ใช่เด็กน้อยที่เขารอ
เออคือผมไม่ใช่กลุ่มครับว่าแต่ที่ตรงนี้มีคนนั่งไหมครับ
ไฟค่อยๆหุบยิ้มก่อนจะเอ่ยขึ้น อ๋อ ไม่มีครับ ไฟได้เอ่ยขึ้น ก่อนจะก้มมองมือถืออีกครั้ง ข้อความที่ถูกกดอ่านแต่ไม่มีการตอบกลับ ตัวยุ่ง พี่อยากขอโทษตัวยุ่ง เสียงพึมพำเบาๆกับตัวเอง ก่อนที่เขาจะยกยิ้มอีกครั้ง เมื่อร่างเล็กของคนที่เขาเฝ้ารอกำลังเดินเข้ามาหลังจากหายไปหลายวัน น้องกุม ทางนี้ครับ ทางนี้ เสียงเอ่ยพร้อมยิ้มหวานอย่างดีใจ มือหนายกขึ้นเรียกคนตัวเล็กที่สวมหูฟังสะพายกระเป๋าเป้ เดินเข้ามา ใบหน้าเรียบเฉย แววตาเฉยชานิ่งๆ ถูกมองผ่านมายังไฟ แต่เพียงมองผ่านเท่านั้น มีคนนั่งไหมฮะ เสียงหวานเอ่ยถามคนหลังสุดของห้อง ห่างจากจุดของไฟไปสองช่วงแถว ไฟมองตามด้วยสายตาอยากจะขอโทษ เขาเป็นต้นเหตุให้เด็กน้อยแสนสดใส กลายเป็นคนเงียบขรึมไปแบบนี้ ซึ่งมันต่างกับที่เขาเคยเงียบขรึม แต่เด็กน้อยวัยน่ารักคนนี้ เข้ามาในชีวิตเขาเพียงไม่นาน เขากลับยิ้มมากกว่าทุกครั้ง พูดมากกว่าที่เคยเป็น
ติ๊งติ๊ง
ไฟ กลับด้วยกันไหม ไฟกดส่งข้อความพร้อมหันมองคนตัวเล็กที่กำลังตั้งใจเรียน แต่เด็กน้อยกลับไม่มีปฏิกิริยาอะไรทั้งนั้น นอกจากกดอ่านดูและวางไว้ที่เดิม เฮ้ย เสียงถอนหายใจเบาๆของไฟพ่นออกมาก่อนจะนั่งเรียนต่อ หูฟังอาจารย์ตรงหน้า แต่สายตากลับมองแต่คนตัวเล็ก วันนี้พอแค่นี้ดีกว่านะ พรุ่งนี้อาจารย์ขอหยุดคลาสหนึ่งวัน เอาไว้เจอกันอีกทีมะรืนนะครับ เลิกคลาสครับผม อาจารย์เลิกคลาสเรียบร้อย ไฟนั่งมองคนตัวเล็ก เก็บของก็จะดิ่งไปหา กลุ่มที่กำลังคว้ากระเป๋าเป้สะพายที่ไหล่ แล้วทำท่าจะเดินออกไป เออเออ ขอโทษครับ เสียงเรียบๆเอ่ยขึ้น ก็จะเดินเลี่ยงไปอีกด้าน แต่มือหนากลับรั้งที่แขนเล็กของกลุ่มไว้ก่อนจะเอ่ยขึ้น กลับด้วยกันไหม เออไม่เป็นไรครับ ผมกลับเองได้ ขอตัวนะครับ หนังสือเรียบๆได้เอ่ยออกมาก่อนจะเดินผ่านไป กลิ่นแป้งหอมๆที่คุ้นจมูก กลิ่นหอมๆที่เขาไม่ได้สัมผัสมาหลายวัน พี่รู้ว่านกกุมโกรธพี่ แต่ขอพี่อธิบายเรื่องราววันนั้นสักนิดได้ไหม ไฟที่ยืนนิ่งเอ่ยขึ้นตามหลัง ฮะ ไฟรีบยกยิ้มและหันไปหากลุ่มทันที แต่กลับผิดหวังเพราะคำว่าฮะคำนั้นคือคำขานรับโทรศัพท์ของกลุ่ม คิดถึงนะ อยู่ๆไฟก็เอ่ยขึ้นมา กลุ่มที่กำลังคุยสายอยู่ถึงกับหยุดเท้าเล็กน้อย แต่ก็ยังคงเงียบ ถึงแม้ว่าเขาจะดีใจมาก ที่ไฟบอกคิดถึงตัวเอง แต่เหตุการณ์วันนั้นกลุ่มเองก็ไม่อาจจะลืมได้เช่นกัน เสียงเงียบ ไม่มีอะไรออกจากปากคนตัวเล็ก มีเพียงเสียงฝีเท้าเดินจากไปเท่านั้นที่จะเป็นคำตอบ ทุกเสียงฝีเท้าที่เดินจากไป มันคือเสียงหัวใจของไฟที่เต้นรัวโดยไม่รู้สาเหตุเลยว่าที่จริงเขาแค่เด็กคนนี้ หรือที่จริงเขาต้องการให้เด็กน้อยเดินจากไปแบบนี้กันแน่ ไอ้เชี่ยไฟ ชวนกูมาแดกเหล้าแต่มึงสึกนั่งเงียบเนี่ยนะ กั้งได้เอ่ยขึ้นเขาสังเกตเห็นเพื่อนนั่งนิ่งตามองแก้วเหล้ามาเกือบชั่วโมงแล้ว เฮ้ยมึงเคยปะวะ ไอ้เชี่ยอยู่ๆก็มาถามกูว่าเคยไหม กั้งรีบขยับตัวเองหนีทันทีจนไฟเองยกเท้าทำท่าจะถีบกั้ง เดี๋ยวไม่ถีบเลยไอ้สัตว์กูยังพูดไม่จบเลย ไฟเอ่ยด้วยหน้าตาที่ซีเรียส โอ้ยกูแค่แกล้งมึงเล่นๆทำเป็นเครียดนะมึงอะ กั้งเอ่ยขึ้นก็จะหันมองแก้วเหล้าในมือเพื่อนที่ถูกกระดกเข้าปากรวดเดียว เบาๆมึงเป็นอะไรอ่ะเครียดอะไรวะฮะแล้วเมื่อกี้มึงถามกูว่าเคยไหมคืออะไรอ่ะฉันไม่เก็ต กั้งเอ่ยถามเพื่อนรักที่นั่งทำหน้าเครียดอยู่ตอนนี้ เออมึงมึงเคยรำคาญอะไรมากๆไหมวะ ไฟเอ่ยถามเพื่อนรักก็จะกระดกเหล้าในมืออีกแก้ว เคยดิวะทำไมจะไม่เคย กั้งเอ่ยขึ้นก็จะยกยิ้มมุมปากเล็กน้อย เหรอวะแล้วถ้าวันหนึ่งไอ้สิ่งที่มึงรำคาญหายไปชีวิตมึงอะล่ะ มึงจะรู้สึกยังไงฮะ ไฟเอ่ยถามเพื่อน รู้สึกดีดิ ไม่มีอะไรมารำคาญใจทำถามทำไมฮะ หรือเพราะเรื่องเนี้ยที่ทำให้มึงทำได้อย่างกับจะตายอยู่ตอนเนี้ย ฮะ ฮะ กั้งถาม มึงคิดแบบนั้นจริงๆใช่ไหมะฮะ ไฟย้อนถามเพื่อนรักอีกครั้ง เอาจริงๆนะ กูยังไม่เคยรำคาญด้วยหรอมั้งกูเลยแค่แสดงความคิดเห็นอะเพราะแต่ ช่วงนี้กูไม่เคยเจอสาวน้อยมาหามึงเลยว่ะ อืม เขาคงไม่มาแล้วล่ะ คงไม่มาป่วนและกวนกูแล้ว ไฟเอ่ยพร้อมยกยิ้มมุมปากสวมน้ำหน้าตัวเอง ริมฝีปากยกยิ้มแต่แววตากลับไม่ได้ยิ้มตาม เฮ้อ เหรอวะทำไมอะฮะแต่ก็ดีนี่มึงจะได้ไม่ต้องรำคาญอย่างที่เคยบอก จะได้มีเวลาส่วนตัวไง กั้งได้เอ่ยขึ้น เออเนอะกูจะได้มีเวลาส่วนตัวต่อไปนี้กูคงไม่มีคนมาป่วนเวลาต้องทำงาน เวลาจะนอนก็ไม่มีคนมาส่งข้อความบ้าบอเวลากินคงไม่มีใครบังคับให้ส่งรูปให้ดูว่ากินอะไร แต่คงไม่มีใครเรียกพี่ว่าไฟสุดหล่อ ไม่มีไม่มีจริงๆแล้วไม่มีแล้ว <laughs> ไฟเอ่ยขึ้นเท่าที่หัวเราะออกมาแต่ใบหน้าไม่ได้บ่งบอกว่าเขามีความสุขตามที่ขำนี้เลย กางเอกก็เริ่มมองเพื่อนออกว่าที่จริงแล้วเพื่อนของเขาก็ไม่ได้รำคาญเด็กน้อยที่ชื่อกุมเลยสักนิด บางทีเพื่อนของเขาอาจจะไม่ใช่แค่ไม่รำคาญเพียงอย่างเดียว เพื่อนของเขากำลังตกหลุมรักเด็กน้อยน่ารักคนนั้น เหรอ มึงพูดเหมือนมึงไม่ได้ดีใจเลยวะ เฮ้ยดีใจดิวะกูดีใจมากเลยที่ไม่มีเสียงหวานมากวนใจกู กวนใจหรือกวนหัวใจวะ มึงพูดอะไรของมึงอะฮะ ไฟปลายตามองเพื่อนก่อนจะกระดกเหล้ารวดเดียวเข้าปาก เอาเอาค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวก็เมาหรอกมึง ก้างเอ่ยทักเพื่อนพร้อมกับคว้าแก้วในมือไฟออก ก็จะล้วงมือถือในมือของไฟออกมา เฮ้ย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 มึงจะทำอะไรอ่ะ ไฟเอ่ยขึ้นอย่างตกใจเมื่อกั้งล้วงมือถือในกระเป๋าก็จะกดดูอะไรบางอย่างในมือถือของไฟ ไอ้เชี่ยไฟรหัสอะไรวะ มึงจะทำอะไรของมึงอ่ะเฮ้อนะ สองทั้งหมดอ่ะ กั้งกดมือถือหยุกหยิกไปมาก็จะโทรหาใครบางคนเราก็หันมายิ้มให้ไฟที่มองเพื่อนๆอย่างมึนๆใครจะรู้ว่าภายใต้ใบหน้าอันน่ารักของน้องกุม เด็กน้อยผู้น่ารักของทุกคนกำลังรู้สึกเศร้า สองมือกำลังเท้าคางเหม่อมองไปยังมือถือ ที่ข้อความจากไฟกำลังไหลมาเรื่อยๆ พี่ไฟ อย่าทำกับน้องกุมแบบนี้เลยฮะ น้องกุมไม่อยากเสียใจ <sighs> ตัวเล็กถอนหายใจเบาๆก็จะตกใจที่อยู่ๆเสียงโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้น ปลายสายเป็นเบอร์แปลกๆแต่กุมก็กดรับ สวัสดีครับ เฮ้ยสาวน้อยเออพี่กั้งมีเบอร์น้องกุมได้ยังไงฮะ มีได้สิพี่เอามาจากใครคนหนึ่งนะ พี่ไฟเหรอฮะ จากใครล่ะว่าแต่นอนยังล่ะฮะ กำลังจะนอนฮะว่าแต่พี่กั้งมีอะไรหรือเปล่าฮะถึงโทรมาหาน้องกุม น้องกุม หายไปนานเลยพี่คิดถึง
เออฮะคงมีแต่พี่ก้างที่คิดถึงน้องกุม และก็มีคนคิดถึงน้องกุมด้วยนะคิดถึงมากเสียจนมันกำลังจะตายแล้วตอนเนี้ย เออเออจะตายเหรอฮะคือ กุมเอ่ยถามแต่ก็เงียบลงเพราะไม่อยากจะสนใจไฟอีกแล้วทางด้านกั้งที่ตอนนี้หันไปมองเพื่อนตัวเองที่อยู่ๆก็คว้ามือถือจากมือของกั้งไป เมื่อรู้ว่าปลายสายคือคนที่เขาคิดถึง ตัวยุ่งอย่าเพิ่งวางนะฟังพี่ไฟก่อน เสียงยานข้างของไฟเอ่ยขึ้น พี่คิดถึงได้ยินพี่ไหม ไฟเอ่ยถามแต่ปลายสายตอนนี้กดวางสายไปเรียบร้อยแล้วไฟเองเหมือนคนสับสนแต่จะร้องไห้ก็ไม่รู้ว่าจะในสถานะอะไรเขาจับมือถือโยนลงถังน้ำแข็งทันทีเมื่อรู้ว่าปลายสายตัดสายไปแล้ว เฮ้ง เฮ้ยไอเวนกูรู้ว่ามึงรวยแต่แม่งเสียของเปล่าวะ กั้งที่รีบจับมือถือจากถังน้ำแข็งออกมาเช็ด ก็จะจับไหล่เพื่อนเบาๆกูว่ามึงรักตัวยุ่งของมึงเต็มๆเลยว่ะ รักแล้วไงวะ รักไปตัวยุ่งมันก็ไม่รู้หรอกเขาโกรธกูเว้ยมึงเข้าใจไหมว่าเขาโกรธกู ไฟที่ตะโกนใส่หน้าเพื่อนอย่างควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ แล้วไงวะ โกรธได้ก็หายได้ ฮะ นี่มันเกือบสองอาทิตย์แล้วเปล่าวะ ที่ตัวยุ่งหายไปอ่ะ เขาไม่หายหรอกไอเด็กบ้านั่นไอเด็กบ้ามันปวดให้รักแล้วก็หายไป ไฟเอ่ยขึ้น ก็จะยกแก้วกระดกเข้าปากอีกครั้ง ไม่หายก็ง้อดิเออคุยมือถือไม่ได้ก็ถึงตามบ้านเลยสิจะยากอะไรนักหนาวะตื้อเว้ยตื้อมึงเคยได้ยินไหมตื้อเท่านั้นที่จะครองโลกอ่ะ กั้งเอ่ยขึ้นยังไม่ทันจะเอ่ยปลอบเพื่อนต่อไฟก็รีบลุกขึ้นทันที เพื่อนรักขอบใจมากนะ มึงมึงมึงจะไปไหนอะ ไปครองโลกเว้ย ไฟวิ่งออกจากร้านไปเขาหายเมาเป็นปลิดทิ้งเมื่อรู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อและเขาก็รู้ว่าไอ้ตัวยุ่งของเขาอยู่บ้านคนเดียวแน่ๆ ตื้อเท่านั้นที่จะครองโลก ติ๊งตอง ติ๊งตอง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  เสียงกริ่งหน้าบ้านของกลุ่มดังต่อเนื่องตอนตีสองกลุ่มที่หลับอยู่ก็งัวเงียหันมองซ้ายมองขวาวันนี้แม่นมขวัญก็ไม่อยู่พี่ชัยกับพี่ขินก็อยู่หลังบ้านจะได้ยินไหมล่ะกดรัวแบบนี้ใครนะไม่เกรงใจเจ้าของบ้านเลย พี่ไฟ เสียงเล็กเอ่ยเบาๆเมื่อเขามองจากห้องไปยังรั้วบ้านเขาจำรถของไฟได้ดีกลุ่มที่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงคว้ามือถือได้ก็ลืมไปว่าปิดมือถือไว้ก็จะเปิดมือถือและกดโทรหาไฟ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก กลุ่มนึกหงุดหงิดก่อนที่เสียงมือถือของเขาจะดัง ปลายสายคือพี่กั้ง เออฮะพี่กั้ง เฮ้ยสาวน้อยขอโทษทีนะที่พี่โทรกวนตอนตีสองอ่ะคือไอ้ไฟไปหาที่บ้านหรือยังอ่ะฮะพี่เป็นห่วงมันมันเมามากด้วย เออคือ สาวน้อยถ้ามันไปหาไม่ต้องให้มันขับรถกลับนะพี่เป็นห่วงมัน แล้วแล้วพี่กั้ง ไม่โทรบอกเขาเองเหรอฮะ มือถือมันพังอ่ะดิ มันเอาทิ้งลงถังน้ำแข็งไปแล้วอ่ะ ยังไงพี่ฝากมันหน่อยนะ เดี๋ยวพี่ไปรับมัน ฝากดูมันหน่อยล่ะ เออเออฮะเออเออรีบๆมานะฮะ กุมเอ่ยขึ้น ก็จะหันไปมองคนหน้าบ้าน ที่กำลังพิงกายที่รั้วพร้อมยกบุหรี่ขึ้นมาอัดเต็มปอด ไฟเองก็เครียดพอสมควร ไม่รู้ว่าเขาเริ่มแคร์เด็กจอมป่วนนี้ตอนไหน ทำไมต้องมากมายได้ขนาดนี้ ตัวยุ่ง <laughs> มายุ่งในชีวิตพี่แล้วก็หายไป ไปฟังกันเลยหรือไงว่าขอโทษ ไฟที่เพ้ออยู่หน้าบ้าน สายตาก็มองไปยังในบ้าน พอเห็นไฟในบ้านเปิดขึ้น เขาก็รีบลุกขึ้นจากกระโปรงรถทันที รอยยิ้มของไฟกับใบหน้าบึ้งของเด็กน้อยจอมยุ่ง อย่างกลุ่มที่เดินเข้ามาหา กุมเปิดประตูรั้วออกมา พร้อมจ้องไปยังใบหน้าไฟแน่นิ่ง โตซะเปล่านะฮะ เหล้าไม่เห็นมีประโยชน์จะดื่มไปทำไม ใบหน้าน่ารักเอ่ยดุคนโตโตว่าอย่างลืมตัวเพราะเป็นห่วง คือคือพี่ ไฟพูดไม่ออก เขาดีใจมากที่กุมยอออกมาหาเขา ไม่ต้องพูดแล้ว เมาขนาดนี้ยังขับรถมาอีก ถ้าเป็นอะไรไปจะทำยังไงฮะ รอยยิ้มที่ผุดจากริมฝีปากจากไฟ มันกว้างได้อีก ทั้งๆที่เขาโดนเด็กน้อยต่อว่า แถมเป็นแค่เด็กชายด้วยซ้ำไป ห่วงพี่เหรอ ไฟเอ่ยขึ้นก็จะเดินเข้ามาหากุมอย่างไม่ทันตั้งตัว ผมไม่ได้ห่วงคุณเลยสักนิด ผมไม่จำเป็นจะต้องห่วงคุณ กุมเอ่ยขึ้นก็จะหลบสายตาไปมองทางอื่น ไม่เป็นไร ไม่ห่วงก็ไม่ต้องห่วง พี่มันก็แค่หวังลมๆแล้งๆ ไฟแกล้งเอ่ยประชดออกมา รู้ตัวก็ดี แล้วมาก่อกวนคนอื่นแบบนี้ต้องการอะไรเหรอครับ กุมเอ่ยขึ้นพร้อมกอดอก ต้องการความรำคาญ ต้องการตัวป่วน ต้องการตัวยุ่ง ต้องการความวุ่นวาย ต้องการ ยังไม่ทันที่ไฟจะเอ่ยจบ กุมก็สวนขึ้นทันที ไม่มีที่นี่ครับ ถ้าต้องการแบบนั้นต้องไปที่อื่น ผมง่วงมากแล้ว แค่นี้นะครับ กุมเอ่ยขึ้น พร้อมหันหลังเดินเข้าบ้านไป แต่ไฟกลับวิ่งเข้าไปสวมกอดจากด้านหลังทันที หมับอะปล่อยผมนะ คุณจะทำอะไรของคุณน่ะ ร่างเล็กเอ่ยขึ้นเมื่อไฟตรงเข้ามารวบร่างเล็กเอาไว้ในอ้อมกอด ไม่ปล่อย ตัวยุ่ง คุยกับพี่ก่อนได้ไหม ได้โปรด ไฟเอ่ยอ่อนๆ ผมไม่มีอะไรจะคุยกับคุณ ปล่อยผม หากไม่ปล่อยผมจะตะโกนร้องให้คนช่วย กลุ่มเอ่ยขึ้นเท่าที่ความจริง เขารู้สึกอบอุ่นกับอ้อมกอดนี้ อ้อมกอดที่มันต่างจากวันนั้น ได้โปรด ได้โปรดฟังพี่สักนิดนะ ถ้าตัวยุ่งไม่ฟัง พี่คิดว่าพี่คงจะตายแน่ๆ กับความจริงที่อยากจะพูดในตอนนี้ เฮ้ย ใครจะสนกันฮะ เสียงเริ่มเบาจากริมฝีปากของร่างเล็ก ก่อนนิ่งเงียบไฟที่ยังไม่คลายอ้อมกอดกลับกระชับอ้อมกอดขึ้นเรื่อยๆ เมื่อรู้ดีว่าคนตัวเล็กเริ่มให้โอกาสเขาได้เอ่ยออกมา เขาวางคางที่กลางศีรษะกลม ก่อนจะเอ่ยขึ้น ตัวยุ่ง พี่คิดถึง พี่คิดถึงตัวยุ่งได้ยินไหม พี่ต้องการตัวยุ่ง พี่ต้องการน้องกุม พี่ต้องการหัวใจของน้องกุมอีกครั้งได้ไหม
ไฟเอ่ยขึ้นเบาๆ พยายามรั้งร่างเล็กไม่ให้ดิ้นหลุด ก่อนที่กุมจะนิ่งไป กุมเองก็คิดถึงคนตัวโตมาก แต่ก็ไม่อยากจะเอ่ยออกมา เพียงแค่คิดว่าไฟไม่อยากให้เขาอยู่ด้วย หรือตอแยด้วยจึงทำแบบนั้นออกไป ฮะ เหรอครับ กุมเอ่ยขึ้นอย่างไม่เชื่อ ไฟเองก็ไม่ยอมละความพยายาม เขาต้องตื้อให้ถึงที่สุด พี่ไม่ชินที่ไม่มีคนมากวน พี่นอนไม่หลับที่ไม่มีข้อความมากวน พี่ไม่รู้สึกหิวถ้าไม่ได้ส่งรูปว่ากินอะไรอยู่ พี่ทำงานไม่มีความสุขเลย เพราะไม่มีคนมานั่งรอกดดัน พี่หัวใจปั่นป่วนที่ไม่มีคนมากวนหัวใจ พี่ไม่มีคนเรียกพี่ไฟสุดหล่อไม่มีคนอ้อนที่ช่วยกินของเหลือที่คนตะกราสั่งมา และที่สำคัญ ชีวิตพี่ก็ไม่มีน้องกุม ไฟเอ่ยออกมาเป็นชุดความจริงในใจ ก่อนที่กุมจะปล่อยโฮออกมา และสวมกอดร่างสูงออก พี่ไฟใจร้าย พี่ไม่ต้องการน้องกุมก็บอกน้องกุมดีๆก็ได้สิฮะ พี่ไฟสำคัญกับน้องกุมทั้งๆที่พี่ไฟก็ไม่ได้รักน้องกุมเลย แต่พี่ไฟก็ทำแบบนั้นกับน้องกุมไม่เห็นค่าน้องกุม อยู่ๆเด็กน้อยก็ร้องไห้ออกมา เพราะก็เอ่ยขึ้นทั้งเสียงสะอื้น ไฟค่อยๆคลายอ้อมกอดก่อนจะประคองใบหน้าเล็กนั้น เพราะก็ใช้นิ้วโป้งสองนิ้วปาดน้ำตาที่ไหลออกมาจากสองดวงตานั้นมาเบา พี่ขอโทษนะ พี่มันบ้า โง่ ที่ไม่รู้ว่าที่จริงแล้ว พี่มีหัวใจที่บริสุทธิ์อยู่กับมือมาตลอด พี่มันเลวที่ทำกับหัวใจตัวเองแบบนั้น ตัวยุ่ง พี่ขอโทษนะ ยกโทษให้พี่ไฟคนโง่คนนี้ด้วยได้ไหมครับ ไฟเอ่ยขึ้นจากหัวใจของเขา ด้วยความจริงใจที่มีอยู่ของเขา ก็จะลืมตามองไปยังคนตรงหน้าที่ยกยิ้มหวานให้ ดวงตาคู่สวยที่ซ่อนอยู่ในเปลือกตาที่กำลังหลับสนิท แก้มเนียนยังคงมีคราบน้ำตาอยู่ ไฟที่จ้องมองอยู่นาน เขาไม่อยากพลาดไปแม้แต่วินาทีเดียว ที่จะได้จ้องมองใบหน้าของกลุ่ม ทำไมพี่มันโง่ได้ขนาดนี้นะ ไฟเอ่ยขึ้นแผ่วเบาก่อนจะยกผ้าห่มมาห่มให้กับคนตัวเล็กที่กำลังหลับไหลอยู่ นิ้วของเขากำลังเกลี่ยไปรอบๆแก้ม ที่เขาแอบกดหอมมันหลายครั้ง นับจากที่ทั้งคู่ได้เคลียร์กัน พี่สัญญาจะถนอมและรักษามิตรภาพของเรา ความสัมพันธ์เราแบบนี้ตลอดไปนะ ไฟเอ่ยขึ้นก่อนจะกดจูบที่หน้าผาก และแก้มของกุมเบาๆ พร้อมดึงเข้าไปสวมกอดไว้บนเตียงเล็กของกุมเอง แสงแดดที่สาดเข้ามาในห้องทำให้คนตัวเล็กค่อยๆปลือตาพร้อมกับพริบตาปริบๆเพื่อปรับสายตาก่อนจะมองไปที่แขนแกร่งของคนที่ให้ความอบอุ่นเขาเมื่อคืนนี้ พี่ไฟ เสียงเอ่ยเรียกเบาๆพร้อมรอยยิ้มหวานที่ยกยิ้มออกมา นิ้วเรียวเล็กกำลังวาดไล้ไปยังรูปและโครงหน้าของชายหนุ่ม จมูกโด่งที่เมื่อคืนซุกไซแก้มของเขาหลายครั้ง เพียงแค่คิดใบหน้าเด็กน้อยก็แดงเหือออกมา ริมฝีปากที่กดจูบแก้มเขาไปหลายครั้ง อืม เด็กที่ไหนมากวนเนี่ย ไฟที่ตื่นแล้ว แต่แกล้งหลับลังสองแขนดึงกุมเข้าไปกอดแน่น และกดจมูกไปที่แก้มของเด็กน้อยไปแรงๆ
เฮ้ยพี่ไฟอะ ใบหน้าที่ร้อนเหือแดงก่ำรอยยิ้มที่กว้างแทบแตกของกลุ่ม มีความสุขแค่ไหนถามใจกลุ่มดู หืม ทำไมพี่ไฟทำไมเหรอ ไฟแกล้งคนในอ้อมกอดให้เขินเพราะยิ่งเขินเด็กน้อยตรงหน้ายิ่งมีเสน่ห์เหลือเกิน ก็มากอดน้องกุมแน่นเกินหายใจไม่ออกฮะ น้ำเสียงท่าทางน่ารักแสนอ้อนเหมือนที่เคยเป็นกำลังจะกลับมาไฟยิ้มหวานทันทีก็จะเอ่ยขึ้น ชอบจังที่มีคนอ้อนคนกวนแบบนี้ แหวะทีเมื่อก่อนก็ไล่น้องกุมทุกวันอะแถมรำคาญด้วย กุมเอ่ยขึ้นเพราะทำหน้างอนๆนั่นมันเมื่อก่อนแต่ตอนนี้ชอบมากเลยละเพราะชอบคนกวนมั้ง เลยชอบให้กวน ไฟ เอ่ยขึ้นพร้อมสวมกอดเบาๆที่เอวเล็กของกลุ่มไว้ ต่อไปนี้น้องกุมจะกวนพี่ไฟตลอดเวลาเลยคอยดูสิ ปากยื่นปากยาวแสนน่ารักทำให้ไฟแทบจะบ้าตายทำไมถึงได้น่ารักแบบนี้ สายตาที่มองเด็กน้อยตอนนี้เขาอยากจะทำอะไรบางอย่าง ทำไมถึงได้น่ารักแบบนี้ครับ ไฟเอ่ยขึ้นแผ่วเบา ก่อนจะค่อยๆโน้มหน้าต่ำลง ริมฝีปากของเขาได้กดทับริมฝีปากเล็ก แม้เพิ่งตื่นนอนแต่เขาก็ไม่ได้รังเกียจอะไร เขากลับรู้สึกว่ามันหอมหวานมากด้วยซ้ำ กลุ่มที่ตกใจกับรสชาติแปลกใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นมาลิ้นสากของใครคนหนึ่งที่กำลังสอดเข้ามาในโพรงปากความรู้สึกแปลกใหม่และวาบวามในอกกำลังบังเกิดขึ้น ลิ้นเล็กของกลุ่ม ที่ถูกไล่ล่าจากลิ้นหนาของไฟ ก็จะถูกริมฝีปากดุนดัน ลิ้นร้อนนั่นอีกครั้ง อืม อืม เสียงครางท้วงในลำคอของคนตัวเล็กที่ใช้สองมือกำผ้าปูที่นอนไว้แน่น ไฟที่ผละออกมาอย่างเสียดายเมื่อได้สติจากการทักท้วงของคนตัวเล็ก ดวงตาฉับน้ำพร้อมใบหน้าที่แดงเห่อริมฝีปากแดงเจือของกลุ่ม ไฟเองก็ยิ่งรู้สึกว่า ตัวยุ่งของเขาน่ารักมากแค่ไหน เสียงครางจากริมฝีปากเล็กเมื่อไฟยกยิ้มพร้อมกับปาดน้ำเชื่อมหวานที่มุมปากออก พี่ขอโทษนะที่จูบตัวยุ่ง พี่ห้ามใจไม่ได้ขอโทษ ไฟเอ่ยขึ้นอย่างขอโทษเขาเองก็กลัวว่าจะเกิดปัญหาแบบเดิมเหมือนเมื่อครั้งก่อน แล้วจูบนี้คือจูบที่พี่ไฟต้องการจะให้น้องกุมอยู่หรือจะให้น้องกุมไปล่ะฮะ เสียงหวานได้เอ่ยขึ้น จูบเมื่อกี้พี่ไฟอยากให้น้องกุมอยู่กับพี่ไฟและตลอดไปได้ไหม ไฟเอ่ยขึ้นพร้อมยกยิ้มมุมปากเล็กน้อยมองมายังคนตรงหน้าที่ตอนนี้ทำตาปริบๆตอนที่ใบหน้าแดงเห่อริมฝีปากเล็กเม้มเข้าหากัน
เอ้ยพี่ไฟอะ มาจูบน้องกุมทำไมเนี่ยฮะ กุมทำหน้าตกใจเมื่อไฟกดจูบที่ริมฝีปากตัวเล็กย้ำๆก็ยังไม่ตอบพี่ไงว่าจะอยู่กับพี่ตลอดไปไหม ถ้าพี่ไฟจะยอมให้น้องกุมปวดชีวิตตลอดไป น้องกุมก็ พร้อมจะป่วนฮะ ใบหน้าน่ารักยกยิ้มออกมาอย่างเจ้าเล่ห์ ก่อนที่ไฟจะคล่อมร่างเล็กไว้แล้วกดจูบอีกครั้ง พี่ไฟก็ไม่รู้ว่าจะทนให้ตัวยุ่งโตได้อีกกี่ปีนะ ไฟเอ่ยขึ้นพร้อมยกยิ้มออกมา เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นล่ะฮะหากรอน้องกุมได้ ทำไมจะรอไม่ได้เหรอ ก็ตกหลุมเด็กน้อยจอมยุ่งไปหมดหัวใจแล้วนี่เป็นแฟนกันไหม เออ พี่พี่ไฟหมายถึงกุมอ้าปากค้างไปเลยเมื่อเจอไฟรุกบ้าง ว่าไงครับเป็นแฟนกันไหม ไฟเอ่ยขึ้นหลังจากกดจูบที่หน้าผากของกุมเบาๆ ไฟตกใจเมื่ออยู่กุมก็ร้องไห้ออกมาเขารีบดึงเข้าไปกอดทันทีเป็นอะไรตัวยุ่ง ไม่เป็นก็ไม่เป็นนะพี่ขอโทษ ไฟที่สวมกอดปลอบกุมที่กำลังปล่อยโฮออกมาไว้แน่น ใครบอกน้องกุมไม่อยากเป็นแฟนพี่ไหมล่ะ อยากจะเป็นจะแย่อยู่แล้ว ใบหน้าหวานทั้งคราบน้ำตามองไปยังคนตรงหน้าที่กำลังยกยิ้มออกมาด้วยความดีใจ เป็นแฟนกันแล้วนะตัวยุ่ง ไฟเอ่ยขึ้นก็จะกดจูบที่ริมฝีปากของกลุ่ม เด็กน้อยที่เข้ามาป่วนในชีวิตของเขา เริ่มจากเพื่อนร่วมคลาสสู่เพื่อนต่างวัยและนับจากนี้เขาคือกันและกัน สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe สำหรับคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio